สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ยังขายราคาเดิมนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นะเดี๋ยวเราไปรับชมองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองโบราณเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ วังหน้านะครับ เอ่อเป็นสมเด็จออกวังหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ เช่นกันนะครับ มีสององค์นะครับ สมเด็จวังหน้านะครับ สองกับสามนะครับ ชอบเอาชอบองค์ไหนทักมาเลยนะครับ นี่นะครับ มวลสารชัดเจนนะครับ สมเด็จวังหน้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่นะครับ สวยทุกองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่ครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ มาพร้อมกรอบไมคอนเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่นะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ เอ้ย องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นขุนแผนนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับ เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ เก่าจริงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ เทวดาเดินดินนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่สวงครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ มีลักมีทองเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเอาเป็นนี่ดีกว่า นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ เป็นพระยอดขุนพลนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ แข้งตรงนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับ อ่า ก้นนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ อ่า น่าจะคล้ายๆเป็นพระรอดนะครับ เนื้อชิ้นสนิมแดงนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียก พระรอดว่าอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเหมือนพระรอดเลยนะครับ พิมพ์นะครับ แต่เป็นเนื้อชิ้นสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ น่าจะออกวังหน้าอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ น่าจะเป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับ น่าจะออกวังหน้าครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ เป็นพระชัยวัฒน์วัดสุทัศน์นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ เก่ามากนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ให้ดูก้นนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้าครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ หล่อๆสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ หล่อธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีกระแสนาคด้วยนะครับ เป็นโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้มีกระแสนาคให้เห็นด้วยนะครับ นี่นะครับ ปื้นๆนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ กุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีตาปั๊มหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คราบกุ อ๋อ ขออภัยนะครับ ข้างหลังเห็นคราบกุหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานแซ เอ้ย พิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่ดีกว่า เอาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ จัมโบ้ใหญ่นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ มีเส้นเกศาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูด้านหน้านะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอาเป็นนี่ดีกว่า พระกุบุหนังนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระกุบุหนังเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ อายุกรุอยุธยานะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นพระผงปากน้ำนะครับ หลวงพ่อสดนะครับ มาพร้อมกรอบเดิมๆจากวัดเลยนะครับ รุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญปิด อ่า เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ข้างกระหนกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ จุ่มรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ อ๋อ เป็นหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่นะครับ คราบกุชัดเจนนะครับ คราบลากุ คราบกุนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระล่วงนั่งเนื้อชินสนิมแดงนะครับ พระกุนะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่นะครับ จัดไปนะครับ ลพบุรีหรือว่าอ่างทองหรือว่า สุโขทัยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ หรือว่าธนบุรีอ่านไปเรื่อย <laughs> องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เนื้อออกสีดำนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ เป็นพระกุนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบครับ นี่นะครับ นี่นะครับข้างนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับต่อเลยนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับองค์นี้นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสองนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับองค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์หนึ่งพันนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับ นี่ดีกว่าเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับนี่นะครับมีคราบลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้านะครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนะครับเนื้อชุบทองมานะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ ไปชุบทองมานะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบหกนะครับ นี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับเนื้อสีดำนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหกแล้วนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับใครชอบวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อไหนโซนไหนทักมาได้เลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ ผิวออกพายเงินหน่อยๆนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะครับนี่นะครับ มีรอยจานแผ่วๆด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเก้านะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับเนื้ออมเขียวนะครับเหลืองอมเขียวแล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับน่าจะเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับ เป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระร่วงนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ พระร่วงยืนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสองนะครับ นี่ดีกว่า นี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสองครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ ผ่านตลอดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผ่านนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ สายสกลนครไม่ควรพลาดนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับ สายทางอีสานนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ องค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ หน้าหลวงพ่ออ้วนใหญ่สมบูรณ์นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ อันนี้เป็นวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ลงรักปิดทองเดิมๆนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเขียนแบบนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับ ลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะครับ พระนักเลงนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีนะครับ อี พี นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ